จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ชุมชนถ้ำผาจมนะครับฝนที่ตกมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับเริ่มสร้างความกังวลให้กับคนในพื้นที่ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะเตรียมรับมือนะครับอย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องต้นน้ำที่คุณผู้ชมเห็นไหลอยู่เนี่ยอันเนี้ยต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับการบริหารจัดการน้ำส่วนนี้ไม่ใช่น้ำจากน้ำสายที่ไหลเข้ามาในพื้นที่แต่เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากพื้นที่ดอยในพื้นที่อำเภอแม่สายซึ่งไม่สามารถระบายออกสู่น้ำสายได้เนื่องจากว่าตอนนี้มีการปิดกั้นน้ำสายอยู่เพื่อไม่ให้ไหลเข้าพื้นที่นะครับน้ำจากส่วนนี้จะไหลเข้าพื้นที่ผาจมบางส่วนจะมีการสูบออกไปในพื้นที่ที่สามารถรองรับได้ผมพาไปดูปฏิบัติการหนึ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นรถแบ็คโฮอยู่ ด้านหน้าตอนนี้เป็นรถแบ็คโฮที่จะนำมาขุดตะกอนดินของโคลน ที่ทับถมอยู่ในพื้นที่คลองเหมืองแดงตรงนี้ เนื่องจากว่าโคลนที่พัดมารอบที่แล้วเนี่ยมาทำให้ร่องน้ำตรงนี้อุดตันพอน้ำจากดอยลงมาเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่สามารถระบายไปไหนได้เขาเลยจะนำรถแบ็คโฮขุดตรงนี้ทำเป็นหลุมเพื่อที่จะนำเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาสูบน้ำออกป้องกันไม่ให้น้ำท่วมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู อีกการบริหารจัดการส่วนหนึ่งก็คือ การบริหารพื้นที่ น้ำที่จะเข้ามาจาก น้ำสายนะครับผมพามาดู ผังตรงนี้ ตรงนี้เป็นวอลลุ่มครับคุณผู้ชมเป็นศูนย์บัญชาการที่จะ คอยชี้แจงข้อมูลต่างๆให้คุณผู้ชมมาดูแผนผังตรงนี้ก่อน พื้นที่ตรงนี้ใกล้ๆกับถ้ำผา คุณผู้ชม ให้เห็นโซนโค้งนี้เป็นโค้งแรกก่อนครับคุณผู้ชมตรงนี้แหละเป็นจุดที่รับน้ำแรกจากน้ำแม่สายซึ่งตอนนี้ มีการนำ บิ๊กแบ็กมาตั้งเรียงไว้แล้วแต่วันนี้จะมีการเสริมบิ๊กแบ็กในแนวคันดินแนวที่2และแนวที่3และแนวที่4ฝั่งนั้นนะครับเนื่องจากว่าฝนที่ตกหนักแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันยิ่งจะไปเพิ่มมวลน้ำที่อยู่ต้นน้ำในประเทศเมียนมาแล้วก็จะไหลลงมาเติมในน้ำแม่สาย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อวานทีมข่าวเรา ไปติดตามสภาพบรรยากาศเมื่อวานไว้นะครับ อย่างเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมเริ่มมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่สายเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็หยุดตกรอบแรกในช่วงเวลา 20:30 น.ครับ แล้วก็เริ่มตกหนักอีกครั้งครับคุณผู้ชมในช่วงเที่ยงคืนจนมาถึงตอนนี้ฝนยังคงตกปล่อยๆลงอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานครับคุณผู้ชม มีการประกาศเตือนภัยในพื้นที่นะครับว่า ให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยงนั้นอพยพขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีน้ำล้นตลิ่งเข้ามาในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับคุณผู้ชม ฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนครับ มันสอดคล้องกับข้อมูลของกรม ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับที่จะระบุว่า วันนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีฝนตกถึง80%ซึ่งตกหนักในพื้นที่ 9 อำเภอครับหนึ่งในนั้นคือพื้นที่อำเภอแม่สายครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นด้านหลังตอนนี้ ตรงนั้นคือแนวบิ๊กแบ็กนะครับที่มีการตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับที่น้ำเข้ามาช่วงแรกๆซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยระดมรถแบ็คโฮมาที่จะเสริมแนวบิ๊กแบ็กเพิ่มเติม เพราะว่าคาดว่ามวลน้ำที่จะลงมาในแม่น้ำแม่สายจากประเทศเมียนมาจะมาถึงในวันนี้ซึ่งนี่เป็นแผนในการรับมือทั้งน้ำในพื้นที่แม่สายเองและน้ำที่จะไหลมาในแม่น้ำแม่สายเองครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเจษฎาค่ะ